สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษในวันตรุษจีน หลังจากผ่านเทศกาลปีใหม่ต้นปีมาไม่นาน ก็มาถึงเทศกาลของคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนกันบ้าง กับวันตรุษจีน หรือปีใหม่จีน ในเทศกาลวันตรุษจีนนี้ ถือว่าเป็นวันที่หลายคนรอคอย เพราะว่าจะถือว่าเป็นอีกวันที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ญาติพี่น้อง ผู้ใหญ่ ต่างเตรียมตัวมาไหว้เจ้า กราบไหว้บรรพบุรุษ เรียกว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติกันมาแสนนาน สำหรับใครที่ยังไม่ทราบประวัติความเป็นมาของเทศกาลวันตรุษจีน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานประวัติวันตรุษจีนมาให้ทราบกันดังนี้ ตำนานความเป็นมาของวันตรุษจีน ตรุษจีนเป็นวันสำคัญของจีน ที่มีมาตั้งแต่โบราณ ที่เรียกว่า กัวซุนเจีย หรือกัวเหนียน เล่ากันว่าในสมัยโบราณ ในป่าทึบแห่งหนึ่ง มีสัตว์ป่าที่ดุร้ายและน่ากลัวมากตัวหนึ่ง เรียกว่าเหนียน ออกอาละวาดกินคนเป็นประจำ พระเจ้าจึงลงโทษมัน อนุญาตให้มันลงมาจากเขาได้เพียงหนึ่งครั้งใน สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือหนึ่งครั้งในหนึ่งปี ดังนั้นเมื่อฤดูหนาวใกล้จะผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิเวียนมาใกล้ เหนียนก็จะออกมาทำร้ายผู้คน และเพื่อป้องกันการมาของเหนียน ทุกๆครัวเรือนจึงต่างสะสมเสบียงอาหาร และกับข้าวจำนวนหนึ่งไว้ในบ้าน เมื่อถึงตอนค่ำของวันที่สามสิบเดือนสิบสอง ก็จะปิดประตูและหน้าต่างเอาไว้ ไม่หลับไม่นอนตลอดคืน เพื่อต่อสู้กับเหนียน จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า ก็จะเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่ง เมื่อเหนียนกลับไปแล้ว ทุกๆครัวเรือน ก็จะเปิดประตูออกมา แสดงความยินดีต่อกันและกัน ที่โชคดีไม่ได้ถูกเหนียนทำร้าย ต่อมาพบว่าเหนียนก็มีจุดอ่อน มีอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อเหนียนมาถึงหมู่บ้าน มีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังหวดแส้เล่นกัน เมื่อเหนียนได้ยินเสียงแส้ดังเปรี้ยงปร้าง ก็ตกใจเพ่นหนีไป เมื่อเหนียนไปถึงหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง เห็นมีชุดเสื้อผ้าสีแดงตากอยู่หน้าบ้านของครอบครัวหนึ่ง สีแดงฉูดฉาดนั้นทำให้เหนียนตกใจและเพ่นหนีไปอีก เมื่อเหนียนมาถึงหมู่บ้านแห่งที่สาม ปรากฏว่าไปพบเห็นกองเพลิงกองหนึ่งบนถนน แสงเพลิงที่เจิดจ้าทำให้เหนียนต้องเพ่นหนีไปอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนต่างก็รู้ว่า แม้ว่าเหนียนจะดุร้าย แต่มันก็กลัวสีแดง เสียงดัง และไฟ ทำให้ผู้คนสามารถคิดหาวิธีกำจัดเหนียนได้ โดยไม่ยากเย็นนัก เมื่อถึงวันที่เหนียนกลับมา วนเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง ทุกๆครัวเรือน จึงต่างนำกระดาษสีแดงมาติดไว้บนประตูหน้าบ้าน แขวนโคมไฟสีแดง พร้อมกับจุดประทัด และตีฆ้องรัวกองอย่างต่อเนื่อง เมื่อเหนียนมาถึงในตอนเย็น เห็นทุกๆครัวเรือน มีแสงไฟสว่างไสว มีเสียงประทัดดังสนั่น จึงตกใจ เพ่นหนีกลับเข้าป่าไป และไม่กล้าออกมาอาละวาดอีก ทุกๆคนจึงผ่านพ้นคืนแห่งอันตรายไปอย่างปลอดภัย เมื่อฟ้าสางแล้ว ผู้คนจึงออกมาจากบ้าน กล่าวคำอวยพรซึ่งกันและกัน อย่างมีความสุข พร้อมกับการนำอาหารออกมารับประทานร่วมกัน อย่างสนุกสนานนั่นเอง และถือฤกษ์เอาวันนี้ เป็นวันปีใหม่ หรือวันตรุษจีน จนมาในปัจจุบัน เทศกาลตรุษจีน จะมีกิจกรรมที่ทำกันสามวันหลักๆ คือ วันจ่าย หรือตื่อเสก คือ วันก่อนวันสิ้นปี เป็นวันที่ชาวไทยเชื้อสายจีน จะต้องไปซื้ออาหาร ผลไม้ และเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ ก่อนที่ร้านค้าทั้งหลาย จะปิดร้านหยุดพักผ่อนยาว วันไหว้ คือ วันสิ้นปี จะมีการไหว้สามครั้ง คือ ตอนเช้ามืด ไหว้ไปเล่าเอียะ เป็นการไหว้เทพเจ้าต่างๆ เครื่องไหว้ คือ เนื้อสัตว์สามอย่าง หรือซาแซ ได้แก่ หมูสามชั้นต้ม ไก่ เป็ด ปรับเปลี่ยนเป็นชนิดอื่นได้ หรือมากกว่านั้นได้ จนเป็นเนื้อสัตว์ห้าชนิด เหล้า น้ำชา และกระดาษเงินกระดาษทอง ตอนสาย ไหว้ ไปเป้บอ คือ การไหว้บรรพบุรุษ พ่อแม่ ญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว เป็นการแสดงความกตัญญู ตามคติชาวจีน การไหว้ครั้งนี้ จะไหว้ไม่เกินเที่ยง เครื่องไหว้ จะประกอบด้วย สาแซ อาหารข้าวหวาน รวมทั้งการเผากระดาษเงินกระดาษทอง เสื้อผ้ากระดาษ เพื่ออุทิศแก่ผู้ล่วงลับ หลังจากนั้น ญาติพี่น้อง จะมารวมกัน รับประทานอาหารที่ได้เซ่นไหว้ไป เพื่อเป็นสิริมงคล และถือเป็นวันที่ครอบครัว หรือวงตระกูล จะรวมตัวกันได้มากที่สุด จะแลกเปลี่ยนอั่งเปา หลังจากรับประทานอาหารร่วมกันแล้ว ตอนบ่าย ไหว้ไปหอเฮียตี เป็นการไหว้ผีพี่น้อง ที่ล่วงลับไปแล้ว เครื่องไหว้ จะเป็นพวกขนมเข่ง ขนมเทียน เผือกเชื่อมน้ำตาล กระดาษเงิน กระดาษทอง พร้อมทั้งมีการจุดประทัด เพื่อไล่สิ่งชั่วร้าย และเป็นสิริมงคล วันเที่ยว หรือวันขึ้นปีใหม่ บางคนเรียกวันถือ คือวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่งของปี หรือชิวอิก วันนี้ชาวจีนจะถือธรรมเนียมโบราณ ที่ยังปฏิบัติสืบต่อกันมาถึงปัจจุบัน คือการไปไหว้ขอพร และอวยพรจากญาติผู้ใหญ่ และผู้ที่เคารพรัก โดยนำส้มสีทองไปมอบให้ เหตุที่ให้ส้ม ก็เพราะออกเสียงภาษาจีนแต้จิ๋วว่า กา ซึ่งไปพ้องกับคำว่าทอง เพราะฉะนั้นการให้ส้มจึงเหมือนนำโชคดีไปให้ จะมอบส้มจำนวนสี่ผล ห่อด้วยผ้าเช็ดหน้าของผู้ชาย เหตุที่เรียกวันนี้ว่าวันถือ คือเป็นวันที่ชาวจีน ถือว่าเป็นสิริมงคล งดการทำบาป จะมีคติถือบางอย่าง เช่น ไม่พูดจาไม่ดีต่อกัน ไม่ทวงหนี้กัน ไม่จับไม้กวาด และจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่ แล้วออกเยี่ยมอวยพร และพักผ่อนนอกบ้าน เป็นต้น และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในเทศกาลตรุษจีน ที่เชื่อว่าหลายคนรอคอย โดยเฉพาะเด็ก นั่นคือ รออั่งเปาจากญาติผู้ใหญ่ ซึ่งอั่งเปาหมายถึงห่อสีแดง โดยคำว่าอั่ง แปลว่า สีแดง ส่วนคำว่าเป่า แปลว่า ซอง การห่อในอดีต ใช้ผ้าห่อสีแดง ใส่ของมงคลมอบให้แก่กัน เช่น ส้ม กำไลหยกและเงิน เป็นต้น ในปัจจุบันใช้แทนซองสีแดง หรือสีชมพู ใส่เงินที่ผู้ใหญ่มอบให้ลูกหลาน และนี่คือสิ่งที่คนจีน หรือคนไทยเชื้อสายจีน นิยมทำกันในวันตรุษจีน วันปีใหม่จีน ที่นอกจากจะได้ไหว้บรรพบุรุษแล้ว ยังถือเป็นวันรวมญาติของหลายๆครอบครัว ที่มากิจกรรมร่วมกันในวันดีๆของทุกปี ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษในวันตรุษจีน ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ